ความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ พระอาจารย์ก็จะได้นำเอาหลักธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ที่ว่าด้วยเรื่อง อริยสัจสี่ข้อที่สอง อันได้แก่ เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ ตามภาษาบาลีว่า สมุทัย ซึ่ง จะได้เอาพุทธโอวาท คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ บันทึกไว้ในหนังสือทางสายเอกแห่งชีวิตเพื่อการพ้นทุกข์เล่มที่สองนี้เอามาเพื่อที่จะนำเป็นพุทธโอวาท ที่ตามพุทธพจน์อย่างแท้จริง เข้ามากล่าวนำไว้ก่อนเพื่อให้มีหลักฐานให้มีหลักการและมีหลักเกณฑ์แล้วก็จะนำเอาไปสู่การขยาย ผลอธิบายสืบต่อไป ถ้าใครต้องการ หนังสือเล่มนี้อันเป็นแนวแห่งความดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง ที่ถูกต้องก็สามารถที่จะ ติดต่อทักมาได้ นะ จะ ทักมาในคอมเมนต์ก็ได้ หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้ 084 863 9845 นะ ดังนั้น เหตุแห่งทุกข์ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ก็คือ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ เหตุนี้แหละเป็นเหตุแห่งทุกข์ที่แท้จริงคือความทะยานอยากนี้ ทำให้มีภพอีก เป็นไปกับความกำหนัด ด้วยอำนาจความเพลินในอารมณ์นั้นๆกล่าวคือ ความทะยานอยาก ใน กาม ความทะยานอยาก ในความใคร่ คือความทะยานอยากที่จะมีที่จะเป็น คือความทะยานอยากที่จะไม่มีไม่เป็น อันเหตุแห่งทุกข์นี้เป็นสิ่งที่ควรละเสีย เหตุแห่งทุกข์นี้เราได้ละแล้ว พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ดังนี้ ก็จะอธิบายขยายความให้เกิดความชัดเจน สักเล็กน้อย เพื่อจะได้รู้และเข้าใจ ในบริบทที่ถูกต้องแท้จริง ในภาษา ที่เราเข้าใจง่ายๆความทะยานอยากนั้นมีอยู่3ประเภทคือความทะยานอยากในกามหนึ่งได้แก่ความอยากได้ อยากเสพกามยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ 2ก็คือความทะยานอยากที่จะมีที่จะเป็น เรียกว่าภวตัณหา คือความอยากที่จะมีนู่นมีนี่ มีเงินมีทองมีลาภมียศมี สิ่งที่ เป็นการบำรุงบำเรอความสุขทางกายทางใจ ดังนี้เป็นต้น 3. ความทะยานอยากที่จะไม่มีไม่เป็นภาษาบาลีกล่าวว่าวิภวตัณหา คือ สิ่งใดที่เราประสบเข้าแล้วแล้วเราไม่อยากให้มันมีไม่ให้มันเป็น อันได้แก่โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะการที่มีลูกไม่ดีแล้วอยากจะผลักดันให้มันออกไป มีสามีภรรยาไม่ดีก็ผลักดันให้มันออกไป หรือว่ามีโรคประจำกายที่ไม่ชอบ ที่ไม่พึงปรารถนาแล้วอยากจะผลักดันให้มันออกไป แต่ มัน ไม่สามารถที่จะ ผลักดันได้ตามที่เราวาง เป้าหมายเอาไว้มันก็ทำให้เรานั้นเกิดความทุกข์ขึ้น ดังนั้นแล้ว ความทุกข์ต่างๆพวกนี้ มันเกิดขึ้น กับตัวเรา มันเป็นเหตุที่จะทำให้เรานั้นเกิดความทุกข์ต่างๆนานาตามมาทั้งทางกายและทางใจ พระพุทธเจ้าให้ละซะ นะ คือให้เรานั้นเจริญวิปัสสนาให้เกิดความเข้าใจ ใน ตามความเป็นจริงของกองสังขารเช่น ถ้า เราจะละในเรื่องของกามคุณ นะที่เรียกว่ากามตัณหานั้น เราจะต้องหมั่นเจริญอสุภสัญญาคือพิจารณาร่างกายนี้ให้เห็นเป็นความไม่งาม นะ ได้แก่ นะเห็น ร่างกายของเรานี้เป็นสิ่งสกปรกโสโครกตั้งแต่ปลายผมจรดปลายเท้าตั้งแต่ปลายเท้าจรดปลายผม ถ้า เรา ไม่มีหนังหุ้มเสียแล้วมันจะน่าเกลียดน่ากลัวขนาดไหน ถ้าเราไม่ชำระล้างร่างกายของเราไม่สระผมไม่แปรงฟันไม่ล้างหน้า ถ่ายอุจจาระปัสสาวะแล้วไม่ล้างมันจะน่าเกลียดน่ากลัวขนาดไหน สิ่งที่ไหลออกมาจากทวารทั้งเก้ามัน สะอาดน่าชื่นชมหรือมันสกปรกเพียงใด ถ้าเราพิจารณา ให้รู้เห็นตามความเป็นจริง แห่งสังขาร ให้เกิดความรู้แจ้งแห่งจิตวิญญาณหรือว่าจิตใจของเราโดยส่วนลึกแล้วให้เกิดจิตใต้สำนึกมันรู้แจ้งเห็นจริงแล้ว เราก็สามารถที่จะละหรือปล่อยวางในสิ่งที่เรียกว่าความยินดีความทะยานอยากในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ได้ในที่สุดแต่มันก็ต้องอาศัยเวลาเพราะว่ามันข้ามได้ยากเพราะว่ามันเป็นเหยื่อแห่งมารที่ยึดติดสัตว์เอาไว้อย่างแน่นแฟ้น อยู่ตลอดเวลาและนานมา มากแล้วดังนั้นมันจะต้องอาศัยเวลาในการปฏิบัติสักหน่อย ดังนั้นต้องปฏิบัติต่อเนื่อง นี่คือวิธีละกามตัณหา และถ้า เราจะละความทะยานอยากที่จะมีที่จะเป็น เราก็ ต้องพยายาม นึกถึงความตายเป็นอารมณ์นึกถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ความไม่ใช่ของเราเป็นต้น และถ้าเราจะละวิภวตัณหาคือความที่จะผลักดันในสิ่งที่เราไม่ชอบออกไป เราก็ ต้องพิจารณาเห็นถึงสิ่งที่มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันเราอาจจะ ทำเวรทำกรรมเอาไว้ในอดีตชาติหรือในอดีตการ ที่เราได้เคยทำบาปทำกรรมเอาไว้เราจึงต้องประสบกับสิ่งนี้เราจึงผลักดันมันออกไปไม่ได้ดังนั้นเราก็ต้องหา วิธีที่จะสร้างประโยชน์กับมัน เช่นการที่ เรา มี สามีภรรยาแล้วไม่ดีเราจะอยู่กับเขาได้อย่างไร ด้วย วิธีที่ดีที่สุด หรือมีลูกแล้วไม่ดีเราจะวางใจยังไง นะและเราจะได้อยู่กับเขา ไปได้ เรื่อยๆจนกว่ามันถึงเวลามันก็จะพลัดพรากจากสิ่งที่ไม่ดีออกไปเองเราพยายามหมั่นทำความดีเอาไว้เป็นเหตุ ที่จะนำผล ดีมาสู่กับเราในวันข้างหน้าดังนี้เป็นต้น ดังนั้นแล้ว นะ พระอาจารย์ก็ได้ นำเสนอ เรื่องของเหตุแห่งทุกข์มาให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังแล้วก็วิธีแก้ไขให้แล้ว ดังนั้นถ้า ท่านเห็นว่าธรรมะนี้ เหมาะสมที่จะเผยแผ่ให้กับผู้อื่นต่อไปเพื่อการดับทุกข์ให้กับผู้อื่นก็จะเป็นบุญอย่างยิ่งเพราะสัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวงเพราะนั้นถ้าท่านเห็นดีเห็นงามเห็นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่จะ นำธรรมะนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สืบต่อไป ขอให้ทุกคนทุกท่าน ร่ำรวยแข็งแรงมีสติปัญญาเป็นเลิศ ปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าไป ด้วยวิปัสสนาญาณนำความรู้แจ้งเห็นจริง และความดับทุกข์ให้ทุกคนทุกท่านบังเกิดขึ้นเทอญสาธุ